สวัสดีครับผมอยู่กับผมดูชพูนนะครับ วันนี้ผมจะมาลองทำคอนเทนต์เลเวลหนึ่งขอผลดูนะครับผมว่าจะมีคนใจดีแจกผลให้กับเด็กน้อยเลเวลหนึ่งอย่างเราไหม ก็ไปผมก็ได้สร้าง ไอ ดี ใหม่มาแล้วเรียบร้อยนะครับผมเป็นเลเวลหนึ่งแบบของจริงเลยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ อ่าอย่างแรกเราต้องไปที่เกาะลิงเนาะ โอ้ไม่ได้มาโลกหนึ่งนานเลย เอ่อไปทางไหนนะ ก็ยังเป็นคนที่จำ map ไม่ได้อยู่ดีครับผม อ่า ยังโดดสอง step ได้ โอเค โอเค อ่า แป๊บนึงนะ เกาะลิงตรงนู้นใช่ไหม ไม่ใช่เกาะลิงเปล่า น่าจะใช่แหละ เดี๋ยวผมจะไปนะผมมีบอส ดิลเลอร์ เหมือนกันทั้งคู่เลย ก็ขอเป็นของ อ่า มีเรามีสามร้อยบาทก็ซื้อของแพงสักหน่อยแล้วกันนะ สามร้อย ไปเลย มาดูกันว่าจะมีคนใจดีให้เราไหม <laughs> ก็หวังว่าจะมีสักหนึ่งคนนะครับ ว่าแบบ เออ เขาอาจจะใจดีแบบ เอ้ย เป็นผู้เล่นที่เลเวลเยอะๆ สูงๆ แล้วก็มาแจกผลให้กับเราที่เลเวลหนึ่งก็ได้ ก็ถ้าเกิดมีคนใจดีให้ เดี๋ยวก็อาจจะทำคลิปต่อก็คือใช้ผลนั่นแหละ ฟาร์ม ฟาร์มจนครบ สามร้อย ห้าร้อย ดีกว่า เปลี่ยนผลทุก ห้าร้อย เวลอย่างนี้ ถ้าเกิดมีคนใจดีให้นะ ไป อย่างแรกเราก็พอมาถึงปุ๊บเราก็ขอ set spawn ก่อนเนาะ กันตาย ถึงเรื่องหนึ่งจะตายไม่ได้ก็เหอะ ไป มาดูว่าผมว่าจะมีคนใจดีไหม วิ่ง ไอแดดได้ทีหนึ่งอ่ะ สองทีอ่ะ หรือว่ามีคนใจดีให้เปล่า อ่า ในตรงนี้มีคนอยู่ทั้งหมดสามคนนะครับ อ่ะ เราจะลองพิมพ์ดูนะครับผม อ่า เรามีตรงนี้ อ่ะ ลองพิมพ์ไปว่า ขอผลหน่อยครับพี่ นี่อ่ะ ดูว่าจะมี มีคนใจดีให้ไหม โอ้ มีคนผลน้ำแข็ง ผลแสงนะครับเนี่ย เป็นผลที่ฟาร์มดีเลยนะ ผลแสงเนี่ย จะมีคนใจดีไหม อ่ะ ผมก็อยู่ตรงนี้แหละ ผมจะไม่ย้ายเซิร์ฟนะ ดูว่าจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะมีคนใจดีให้ อ่ะ ดูนะครับผม เขาทำอะไรกันตรงข้างล่างนู้นนะ ดูว่าแต่ละคนเขาจะทำยังไงนะครับ อ่ะ เราลองดูตรงนี้ดูนะครับผม เดี๋ยวเราจะพิมพ์ไปสักทุกๆกี่นาทีไม่รู้ว่าผมไม่ได้จับเวลาไว้ฮะ เราอยู่ตรงนี้อ่ะ ยืนอยู่ตรงนี้แหละ ดูว่าจะมีใครใจดีให้ผลเราไหม อ่ะ อ่า เดี๋ยวพิมพ์ พิมพ์สลับกับ พิมพ์สลับกับอันนี้แล้วกัน พิมพ์สลับกับ เอ่อ ภาษาอังกฤษแล้วกัน please give me food เนาะ <laughs> อ่าไม่เอา Give me fruit อย่างนี้เปล่าผมไม่เกี่ยวภาษาอังกฤษอะ F R U I T อะ fruit please อ่ะ อย่างนี้แล้วกัน ดูอู้หมวกของแจ็คแล้วก็นี่มันคนเวลสองพันกว่าสองพันสี่แน่นอนอะคนเนี้ยอาจถึงจะจะไม่ถึงแต่ก็ เยอะอยู่อะผมว่า ตอนนี้ไม่มีไฮคีสังเกตก็เลยดูไม่ได้เนาะ ดูตรงนี้ว่าเขาจะใจดีให้เราไหม เนี่ยนัดนัดไปกันไปที่ไหน Snow Village ไปนู่นละ อ่านะครับผมเราก็อยู่ตรงนี้แหละเซิร์ฟมีคนเต็มไหมอ่าเซิร์ฟก็คนเต็มอยู่โอเค น่าจะได้อยู่แหละ ก็ อ่ะครับผมรอไป จนกว่าจะมีคนมาเนาะเดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปเลยแล้วกัน โอ้โหก็มีคน มาแล้วนะครับผมหลังจากที่ เขาพวกเขาหายไปพวกเขาก็ไปเอาผลปีศาจเป็นผลควันนะครับผมเอามาให้ แล้วเขาบอกให้เรากินนะครับผม โอ้ก็เป็นคู่หูใจดีที่ ไปตั้งแต่เมื่อกี้แล้วครับ เราพิมพ์พอกัน แทง กิว อ่ะ ก็ผ่านไปไม่นานครับผมก็มีคนใจดีเอามาให้เนาะเป็นผลควันนะฮะ ปิ้ว น่าจะใช้ได้แหละ โอเคนะครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับ คอนเทนต์ขอผลปีศาจเลเวลหนึ่งนะผมก็เขาก็ใจดีเนาะเออก็มีคนใจดีแล้วเป็นผลสายโลเกียด้วยนะ น่าจะสบายอยู่ครับผมเอ้าไม่น่าโลเกียแล้วแบบนี้โอ้ไม่นะ ผลควันไม่ใช่โลเกียเหรอ หรือว่าเลเวลห่างอ๋อเลเวลมันห่างกันเกินไปลืมไปลืมไปมันต้องแบบเลเวลห่างกันไม่เกิน บวกสี่ลบสี่มั้ง มันถึงจะแบบ ตีไม่เข้าแบบผลสายโลเกียทำงานอ่ะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราก็จะ กลับไปยังเกาะแรกนะครับผมเกาะโจรสลัดเนาะแล้วก็จะเริ่มทำคลิป เป็น ซีรีส์เปลี่ยนผลฟาร์มทุกทุกทุกสามร้อยเวลแล้วกันโอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนถึงตอนนี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมคลิปต่อไปเนาะวันนี้ก็ไปก่อนละบ๊ายบายไว้เจอกัน
Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me.